แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตัวของน้องโนบาระธาตุลมกันนะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยก็ได้นะครับ เพิ่งมีการปรับมาใหม่ปรับ skill มาใหม่นะครับผมแบบใช้ได้เลย <laughs> skill คือปั่นมากนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของน้องโนบาระเนี่ยมันปั่นแล้วก็ skill มันดีแค่ไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ stat กันก่อนนะ stat พื้นฐานของโนบาระเนี่ยถือว่าสวยมากครับ speed 102 ครับ DEF อยู่ที่ 670 ครับ ATK 670 ครับ แล้วก็เลือดอยู่ที่ 12K ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะ แล้วก็ตัวของน้องครับ Awake นะครับ จะได้ค่าความแม่นยำมา 25%ครับ ถือว่าทำแม่นยำง่ายนะครับผมต่อมาครับมาดูในเรื่องของ skill กันบ้างว่า skill ของน้องโนบาระลมเนี่ยมันเป็นจังไดเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวให้ไปเห็นภาพในตัวของหน้าทดลอง skill ด้วยนะครับ <coughs> มาเริ่มกัน skill ที่ 1 ของน้องโนบาระนะครับผมเป็นการตีนะครับแล้วก็มีโอกาสห้าม heal 2 turn นะครับตีแบบนี้ ปึ้งนะครับแล้วก็ห้าม heal ได้ด้วยนะครับคือ skill 1ห้าม heal เนี่ยค่อนข้างชัวร์มากนะทุกคนเท่าที่ผมลองเล่นมาลองจับมาเนี่ย skill 1โคตรชัวร์เลยนะครับห้าม heal แบบติดเป๊ะๆเลยนะฮะยกเว้นแต่ว่าเจอพวกธาตุไฟเงี้ยมันจะฉลับหน่อยนะครับผมskill ที่2ครับเป็นการโจมตีเป้าหมายที่เราเลือกก่อน 1 ตัว แล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบสุ่มอ่ะอีก3ตัวจะเป็นแบบการสุ่มตีอาจจะตีตัวซ้ำก็ได้หรือตีตัวอื่นก็ได้นะครับผมโดยมีโอกาส 80% นะครับที่จะเป็นการยั่วยุศัตรูเนี่ยเป็นเวลา1 turn นะครับหากเป้าหมายที่มันมียั่วยุอยู่แล้วนะครับจะเป็นการเพิ่ม ระยะเวลาจากยั่วยุเนี่ยสมมติ1 turn กลายเป็น2 turn และสูงสุดอยู่ที่3 turn นั่นเองครับก็เป็นแบบนี้ตีปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยยั่วยุได้แบบนี้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นการโจมตีแบบสุ่มด้วยไหมยั่วยุได้นะครับยั่วยุได้นะครับต่อไปครับผม skill ติดตัวของน้องโนบาระเลยนั่นเองนะครับ หากตัวเราเองเนี่ยติดเอฟเฟกต์ลดพลังเลยครับเกรดตัวของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% เอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยคือนับทั้งหมดนะครับแช่แข็ง stun หลับไอ้พวกนี้ก็คือตัวของเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งสิ้นนะครับแล้วก็พวกแบบ buff พิษหรือ rebuff แดงอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นคือเรียกว่าเอฟเฟกต์ลดพลังหมดเลยนะครับคือถ้าติดปั๊บเนี่ยเกรดเราจะเพิ่มขึ้น 30% ติดอันนึงก็เพิ่มขึ้น 30 ตีอีกครั้งหนึ่งติด buff แดงอีกก็เพิ่มขึ้น 30 อีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยบอกก่อนเลยว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้า turn ได้ไวมากนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะนอกจากนี้ครับผมหากตัวของน้องเองเนี่ยมีเอฟเฟกต์ rebuff แดงอยู่บนหัวนะครับน้องเนี่ยจะเป็นการลดเลือดตัวเองอ่ะ 10% ถือว่าเยอะนะปกติอ่ะ ถ้าเรามี rebuff แดงอยู่บนหัวแล้วที่ไม่ใช่ buff พิษเลยเลือดเราจะไม่ลดนะครับแต่อันเนี้ยเลือดเราลดลง 10% เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ตัวของน้องกระหม่อมบางมากๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในข้อเสียก็มีข้อดีครับผมแต่ HP ของศัตรูทุกตัวเนี่ยยกเว้นบอสเนี่ยจะลดลง 25% ทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สุดโต่งมากนะครับผม คือ mechanic ของมันเล่นง่ายมากติด buff แดงเกรดขึ้นพอเข้า turn เสร็จปั๊บเนี่ยเลือดเราลด 10% แล้วก็เลือดศัตรูลด 25% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอตัวของ buff แดงเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าถ้ามี buff แดง4อันเลือดของศัตรูจะลด 100% ไม่ใช่นะครับผมคือคุณจะมีกี่ buff แดงก็ตามครับมันจะลดแค่ 25% 25% 1 buff แดงก็ลด 25% 2 buff แดงก็ลด 25%เช่นเดียวกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเวลาที่เพื่อนๆตีปั๊บเนี่ยแล้วมันติดในเรื่องของ rebuff แดงเนี่ยครับมันจะเป็นการได้เกจแทนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงแล้วก็การใช้งานของมันเป็นแบบไหนนะครับผมอ่ะมาสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น meta ในการเอามาเล่นแก้ CC นะครับแล้วก็เอามาแก้พวกทีมแบบพวกพิษอะไรเงี้ยหรือแบบแก้พวก rebuff แดงอ่ะเอามาแก้ได้อย่างพวกจินธาตุมืดอย่างเงี้ยอาจจะโดนน้องเหมือนกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวพูดถึงเรื่อง rune ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตเป็นตัวของน้องเทมธาตุไฟแล้วกันนะครับ มาดูกันครับ เทมไฟตีปุ๊บเห็นไหมมันจะได้เกจเห็นไหมทุกคนเนี่ยตีติด buff แดงได้เกจเลยครับตีอีกปุ๊บติดพิษได้เกจอีกเห็นไหมแล้วเวลาที่เรามี buff แดงเห็นปะเวลาที่ตัวของน้องโนบาระเนี่ยมี buff แดงอยู่บนหัวเสร็จปั๊บเนี่ยเลือดของเทมอยู่เฉยก็ลดเลยเห็นไหมนี่ประมาณนี้ครับ ชึบนี่เกจเพิ่มขึ้นเนี่ยเลือดลดอีกไหมนี่ โอเค ประมาณนี้เห็นไหมนี่คือ mechanic ของน้องนะครับผมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้จริงๆผมว่าถ้าจะเล่นอ่ะจะต้องมีตัวแบบพวก sup ๆเข้าไปหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเล่นเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะครับอาจจะต้องมีตัวที่มีการ healing ให้น้องประมาณนั้นนะครับปีกเนี่ยจริงๆไม่ต้องนะครับเพราะว่าคือโดยภาพรวมแล้วผมมองว่าอีปีกเนี่ยไม่ควรเลยนะฮะ <laughs> ปีกเนี่ยไม่ควรไม่ต้องมานะครับผมดังนั้นเนี่ยขอแค่มี heal แบบ support น้องหน่อยๆก็ดีแล้วนะครับแบบโล่เลือดเนี่ยก็ได้นะครับโล่เลือดก็ได้นะครับผม มาดูกันว่าถ้าในกรณีที่เจอแบบพวกทีมพิษอย่างล่มไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูนะ ซึบซึบซึบเนี่ยพิษเห็นไหมเกจเพิ่มขึ้นนะครับเลือดล่มลบนะครับลดลงไป 25% นะครับนี่เห็นไหมเข้า turn ปั๊บเลือดลดเนี่ยเห็นไหมเลือดลดเรียบร้อยครับเห็นไหม ตีปั๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเราติด พวก stun หลับพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานะแดงเหมือนกันนะครับหรือแบบลดพลังเหมือนกันนะครับดังนั้นเกจน้องจะขึ้นเห็นไหม พอเกจน้องขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยอันนี้ก็สแปมยาวๆไปนี่เห็นไหม เข้า turn เสร็จปั๊บเนี่ยเลือดลด 25% เลยนะครับผมมันไม่สนใจว่ามันมีตัวของ buff แดงกี่ buff นะครับมันลดแค่ 25% เท่านั้นแต่ว่าทุกการแจกในเรื่องของ buff แดงเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของเกจเข้ามานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของ rune กันบ้างว่าเอ้ย rune ของโนบาระกับ artifact เนี่ยเราจะต้องใช้เป็น phase ประมาณไหนยังไงบ้างนะครับผม ตัวของโนบาระเนี่ยหนึ่งด้วยความที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องการ speed ที่มีความแบบหวือหวามากอ่ะมันจะต้องแบบรับเท้ารับตีนหน่อยๆดังนั้นอ่ะผมมองว่า speed ไม่ต้องไวครับประมาณสักแถวๆ120 130ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ศัตรูมาแจกในเรื่องของ buff เราเยอะๆ rebuff เราเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราต้องมีความถึกหน่อยนะครับไม่ใช่แค่เลือดแล้วก็เราต้องมี def ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราโดนเจาะหรือโดนทิ่มมาเนี่ยตัวโนบาระเองต้องได้ยืนนะครับผมดังนั้นต้องมีความถึกเข้าไว้นะครับผม stat ที่ผมบิวก็จะเป็นเลือด 28K ครับ def อยู่ที่ 1,100 ครับ speed ที่ 115 ครับ crit rate เนี่ยจริงๆมันขึ้นมาของมันเองนะแล้วก็แม่นยำอยู่ที่ 51 นะตัวของน้องเนี่ยเอาเวกจะได้ค่าความแม่นยำมาด้วยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ทีนี้ตัวของสกิ effect rune ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหม effect rune ก็ประมาณนี้ครับจริงๆต้านทานเนี่ยไม่ต้องทำเลยก็ได้นะแต่ว่า rune ผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลยนะฮะ status ก็ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ artifact ครับ artifact เนี่ยไอตัวของธาตุเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอธาตุไหนส่วนมากเนี่ยผมส่วนมากนะโนบาระลมนะ โดยภาพรวมมันก็จะไปเอาไปแก้ทางพวกจินมืดเนาะจินมืดในคอนเทนต์ตัวของ RTA อย่างเงี้ยหรือจะเป็นแบบพวก CC ที่มีการแบบ buff แดงอย่างพวกแฮกเกอร์ธาตุไฟอะไรประมาณเนี้ยแซมๆกันทีเนี้ยผมมองว่าไอ้การธาตุเนี่ยสำคัญมากขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอธาตุไหนอย่างของผมอ่ะผมใส่เป็นการธาตุไฟนะครับเพราะว่าแบบอาจจะโดนทีไม่ตายทีเดียวอย่างเงี้ยหรือโดน damage ธาตุไฟเบาลงอะไรก็ช่วยได้เยอะนะครับผมอ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ Artifact phase ของประเภทเนี่ยผมแนะนำเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การ crit damage นะครับผม crit damage ที่ได้รับลดลง 4% อย่างเงี้ยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่ศัตรูตีไม่คีหรือตีไม่อะไรเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เราแบบอยู่ได้ยาวยืนได้นานขึ้นอะไรประมาณเนี้ยผมว่าสำคัญนะครับหรืออาจจะใส่เป็นแบบ skill 2แม่นยำก็ได้เพราะว่าเน้นในการ provoke เน้นในการแบบยั่วยุศัตรูเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมประมาณนั้นทีเนี้ยในการหยิบของน้องโนบาระเนี่ย ผมในมุมมองของวันละกันนะครับว่าโนบาระรอบเนี้ยเอามาเล่นใน phase แบบไหนยังไงได้บ้าง1ซิกวอลกิวอลผมว่ามาแน่นอนยังไงก็มาซิกวอลกิวอลมาแน่ๆแล้วก็ RTA มาแน่นอนครับ Arena ได้ครับตัวนี้จริงๆเก่งใน phase ของการเล่น กับคนนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ PVE เนี่ยหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับฟาร์มเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวที่มีการแปะสถานะแดงอะไรพวกนี้นะครับในตัวของแบบพวกบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับมันมีน้อยมากดังนั้นตัวนี้จะเก่งกับคนมากๆเลยนั่นเองนะครับใครที่มีน้องอยู่ผมว่าจับปั้นได้นะครับจริงๆจับปั้นได้เลยผมเองก็จะปั้นอยู่นะครับเนี่ยเอามาใช้งาน rune ประมาณนี้เลยนะครับผม ใส่เป็น Extra Turn กับ Nemesis นะครับผมช่วยได้เยอะคือตัวของ Nemesis เนี่ยเวลาที่ตัวของน้องเนี่ยโดนทำ damage ใช่ไหมเวลาเลือดลดประมาณหนึ่งอ่ะเกจมันจะเพิ่มขึ้นพอเกจเพิ่มขึ้นเสร็จปั๊บเราก็จะได้เข้า turn เร็วขึ้นพอเราได้เข้า turn เร็วขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะทำให้เหมือนกับคล้ายๆว่าศัตรูเองอ่ะก็โดนลดเลือดเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมมองว่าตัวของ Extra Turn Nemesis เนี่ยเกิดมาคู่กับน้องแล้วครับตัวนี้ไม่ต้องทำต้านทานร้อยนะทุกคนนะคือปล่อยเซอร์ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องทำแบบต้านทานร้อยนะแบบพี่วานผมกลัวมันตายจังเลยอ่ะแบบ buff แดงมันเยอะอย่างเงี้ยแล้วมันลดเลือดตัวเองผมทำแบบต้านทานร้อยได้ไหมไม่จำเป็นนะครับทุกคนนะคือ buff แดงมาเลยอย่างเงี้ยอ๋อแบบอ้าแขนรับอ่ะ <laughs> มาเลยจ้ามาเลยจ้าอะไรประมาณนี้ครับ ก็โนบาระนะครับผมนี่ ตัวหนังสือเอาแบบแอคเท่ๆ cool ๆหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้ฮะ ก็สำหรับตัวของโนบาระก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย